เตรียมตัวแล้วเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบัน และมันอยู่ที่ความพร้อมของพรรคต่างๆ ที่จะนำประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อชีวิตของเราในปีหน้าไปอีกต่อไป พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่พร้อมและต้องการการเลือกตั้งในขณะนี้พวกเขาเชื่อว่าการเลือกตั้งจะช่วยให้ประเทศได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า แต่นายกอนุทินที่เป็นผู้นำพรรคภูมิใจไทยก็มีการเล่นเกมที่น่าสนใจ โดยยอมให้พรรคเพื่อไทยมีการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการเล่นเกมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนี่เป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มากสำหรับพรรคภูมิใจไทย การเล่นเกมของนายกอนุทินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะพรรคเพื่อไทยมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเงิน และการเผชิญกับข่าวขัดแย้งระหว่างไทย เขมร ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้พวกเขาได้รับการติดตาม และความเชื่อมั่นไม่ค่อยดีการเล่นเกมของนายกอนุทิน ก็อาจจะเป็นการเสี่ยงที่มากเกินไปแต่เขาก็มีความมั่นใจในตัวเองว่าพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมและมีแผนการที่ดี พรรคส้มก็ไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะซัดพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจพรรคส้มมีกระแสที่ดีและมีความพร้อมในการเลือกตั้ง ซึ่งทำให้พวกเขามีโอกาสที่ดีในการชนะพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมีความพร้อมน้อยกว่า ซึ่งทำให้พวกเขามีโอกาสที่น้อยลง แต่พรรคภูมิใจไทยมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีชื่อเสียง และมีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจระดับโลก ซึ่งเป็นคนที่ได้รับความเชื่อมั่นและชื่นชมจากผู้คนพรรคส้มก็มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีประวัติการทำงานดีแต่ก็ยังไม่สามารถเทียบกับความเชื่อมั่นที่พรรคภูมิใจไทยได้รับ การเลือกตั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ในปีหน้าพรรคส้มหากชนะจะทำให้การเมืองไทยเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่พวกเขาก็ต้องระวังการเขย่าประเทศที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเกิดข้อเสียหนักในอนาคต การเขย่าประเทศจะทำให้ไทยต้องเผชิญกับปัญหาทางการกระทรวงและการเมือง ซึ่งอาจทำให้ไทยต้องเผชิญกับความเสียหายทางเศรษฐกิจ และการเผชิญกับปัญหาทางการต่างประเทศถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาลและไม่ปลิ้นปล้อนการนำของพรรคส้มอาจทำให้ไทยต้องเผชิญกับปัญหาการขัดแย้งกับจีน ซึ่งจะทำให้ไทยต้องเผชิญกับความเสียหายทางการเศรษฐกิจและการเผชิญกับปัญหาทางการต่างประเทศอีกด้วย การเลือกตั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบัน และมันอยู่ที่ความพร้อมของพรรคต่างๆ ที่จะนำประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ที่มีผลกระทบต่อชีวิตของเราในปีหน้าไปอีกต่อไปการเลือกตั้งนี้จะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในปีหน้า และเราเชื่อว่าพรรคที่มีความพร้อมและมีแผนการที่ดีจะชนะในการเลือกตั้งนี้การเลือกตั้งนี้จะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในปีหน้า และเราเชื่อว่าพรรคที่มีความพร้อมและมีแผนการที่ดีจะชนะในการเลือกตั้งนี้การเลือกตั้งนี้จะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในปีหน้า และเราเชื่อว่าพร ระคอที่มีความพร้อมและมีแผนการที่ดีจะชนะในการเลือกตั้งนี้